แล้วนะคะสำหรับน้องมุก The White Lotus ซีซั่นสามค่ะ ปักหมุด สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้า สองพันยี่สิบห้า แน่นอนว่าเรื่องนี้นะคะทำ แฮชแท็ก LISAxTheWhiteLotus ซีซั่นสาม ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งบน Twitter ในทันทีนะคะ หลังจากที่มีทีเซอร์ตัวใหม่ได้ปล่อยออกมาค่ะ แน่นอนว่าเราก็จะได้เห็นอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ คือฮากันหนักมาก กับบทบาทน้องลิซ่าในฐานะนักแสดงฮอลลีวูดครั้งแรก เป็นบทที่แปลกใหม่นะคะ รับบทเป็นน้องมุก เป็นพนักงานต้อนรับที่เกาะสมุย หรือไม่ก็ภูเก็ตนะคะ ก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไป ซึ่งก็บอกว่าลิซ่าเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นพนักงานรีสอร์ท ล่าสุดเลยทีเซอร์ได้ปล่อยออกมาตัวใหม่นะคะ ลิซ่าได้ใส่ชุดไทยนะคะ เป็นการรำไทย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากนะคะ ที่คือฮาสร้างเสียงฮือฮาสื่อถึงความเป็นประเทศไทยนะคะ ก็มาถ่ายทำประเทศไทยของเราเป็นหลักก็ต้องโชว์ความเป็นไทย ยิ่งลิซ่าใส่ชุดไทยแบบนี้ สายตาแบบนี้ inner แบบนี้ น่าจะไม่ใช่ผู้จัดการหรือพนักงานรีสอร์ทโรงแรมธรรมดาแน่นอนละค่ะ กับสายตานะคะ มีอะไรซ่อนอยู่ แน่นอนว่าก็เป็นซีรีส์แนวดราม่าหลายมุมนะคะ การฆาตกรรมลึกลับ ปริศนาในเกาะนะคะ ประเทศไทย ที่แม่ๆนะคะ ต่างก็ชี้เป็นเสียงเดียวกันบอกว่าน้องลิซ่าโดยน้องมุกนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ บทบาทจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน ต่างก็คาดเดากันไปนะคะ บอกว่าต้องสุดมันสุดโหดแน่นอนนะคะ นำเสนอประเทศไทยกับกรุงเทพภูเก็ตและเกาะสมุยนะคะ สมกับซีรีส์ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งมาจนถึงซีซั่นสองนะคะ การันตีรางวัลระดับโลกมากมายค่ะ ยิ่งมาถ่ายทำประเทศไทยของเราเป็นหลักนะคะ ยิ่งสามารถเรียกนักท่องเที่ยวให้มาตามรอยซีรีส์ดังได้เลยล่ะค่ะ ภูเก็ต กรุงเทพ และเกาะสมุย แฟนๆต่างก็ชี้ตรงกันนะคะ บอกว่าลิซ่ากับชุดไทยฝันที่ไม่กล้าฝัน เปิดหน้าผากเครื่องหน้าเครื่องผม นำเสนอความเป็นประเทศไทย น้องมุกมาแบบนี้จะสื่อถึงอะไร ลิซ่ารับบทสำคัญเป็นตัวดำเนินเรื่องปริศนาลึกลับอย่างแน่นอนยิ่งสายตามีเลสไนแบบนี้ น้องมุกจะสื่อถึงอะไร แน่นอนว่าต้องรับบทไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน มีเรื่องมีราวใดๆนะคะ ก็แฟนๆต่างก็ชี้ตรงกันบอกว่า ปริศนาเกาะสมุยหรือภูเก็ตนะคะ ต้องมีอะไรซ่อนอยู่ให้แฟนๆได้ค้นหากันนะคะ ยิ่งทีเซอร์ได้ปล่อยออกมาแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้แฟนๆได้ลุ้นระทึกนะคะ ว่าเรื่องราวจะสื่อเป็นเป็นแบบไหน รวมถึงนักแสดงหน้าใหม่อย่างน้องลิซ่าของเรานะคะ ก็มารอดูผลงานท้าทายนะคะ เป็นอีกหนึ่งบทบาทของน้องลิซ่าในฐานะนักแสดงฮอลลีวูดครั้งแรกค่ะ ก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไป ที่แม่คนไหนมีเรื่องราวใดๆอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแชร์เรื่องราวแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ